ปัญหาการจัดการน้ำปีนี้ครับผม ก็มุ่งเน้นแต่การจัดการน้ำแนวดิ่งแบบขั้นบันได ไม่กระจายน้ำออกไป ดิ่งจนบันไดหายทุกขั้น ช่วยบริหารพื้นที่ก่อนได้ไหม
อือฮึ
เพราะยังไงยังไงการระบายน้ำเกิน หนึ่งพัน เนี่ยมันมีเกาะเมืองอยุธยามันขวางอยู่ มันต้องเข้าบางบานเข้าเสนาบางซ้าย
ค่ะ เพราะว่าไม่มี
คือริมน้ำเขาเดือดร้อนเพราะปริมาณน้ำที่มากอยู่แล้ว ผมสังเกตว่าปีนี้การบริหารน้ำไม่เน้นเอาเข้าทุ่ง แต่ชาวบ้านต้องการน้ำเข้านา
อืม
แยกแยะให้ออกก่อนนะครับไอ้คำว่าน้ำเข้าทุ่งที่พวกคุณเคยทำกันเนี่ยคือมันเข้าแล้วมันท่วมเป็นทุ่งๆพังกันเป็นทุ่งๆอันนั้นคือน้ำเข้าทุ่งที่เราไม่ต้องการ แต่เราต้องการให้บริหารน้ำไปตามลำคลอง เพราะชาวนาทุกคนก็ต้องการน้ำ
ค่ะ อืม
ถ้าอำเภอผักไห่อำเภอเสนานะครับเข้าเดือนที่สามแล้วนะครับแต่ถ้าบางบานก็เกือบจะสามเดือนแล้วเช่นกันนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีการสร้างคันกั้นน้ำมาแบบนี้ครับที่เราเห็นสองด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นถนน
อืม ค่ะ
สูงนะครับทำให้เวลาน้ำมาเนี่ยครับน้ำจะเอ่อท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำก่อนแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายเข้าสู่ทุ่งต่างๆได้เพราะถูกคันกั้นน้ำเนี่ยขังไว้กลายเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำและที่สำคัญนี่คือการบริหารจัดการน้ำแบบ ในทางก่อนในทุ่งนะครับนั่นทำให้พื้นที่ที่เป็นบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำตรงนี้ครับน้ำท่วมสูงขึ้นแล้วก็นานขึ้น
คือคำว่าบางระกำโมเดลวันนี้เนี่ยเป็นบางระกำโมเดลหกสิบ ตอนเป็นบางระกำโมเดลครั้งแรกเลยท่านยิ่งลักษณ์วันนั้นเขาพูดถึงเรื่องของการเอาคนอยู่ร่วมกับน้ำอย่างมีความสุขได้อย่างไร
แล้วมันไม่เหมือนตอนนี้เหรอคะ
วันนี้ไม่เหมือนโดยสิ้นเชิง วันนี้ภาคภาคนี้บางระกำโมเดลหกสิบก็คือเป็นภาคแห่งความระทมที่สุด ไม่ว่าปีนี้น้ำจะมากหรือน้อยจะส่งน้ำมาเก็บไว้ที่เราเสมอใครเป็นคนบอกว่าเราจะต้องเป็นผู้เสียสละ ทำไมต้องเป็นเราแล้วใครทำให้เราเป็นแบบนี้
อืม
เราไม่โกรธแต่เราแช่งแช่งในสิ่งที่เขาทำ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้